สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมารู้จักอะโวคาโดอีกหนึ่งพันธุ์นะคะ หลังจากที่ขวัญใจ Style ทำอะโวคาโดพันธุ์ปีเตอร์สันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำพันธุ์อื่นๆอีกต่อไปติดตามคลิปกันได้นะคะ พันธุ์ปีเตอร์สันก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถกดไปดูได้นะคะ ก็วันนี้นะคะขวัญใจ Style จะมาแนะนำพันธุ์บูชเจ็ดนะคะ พันธุ์บูชเจ็ดเป็นพันธุ์หนึ่งที่แนะนำแล้วก็สามารถปลูกได้ในพื้นที่ราบนะคะ ข้อดีของพันธุ์บูชเจ็ดนะคะ บอกก่อนก็คือออกผลดกนะคะ ลักษณะของบูชเจ็ดก็คือจะเป็นผลกลมผิวขรุขระเล็กน้อยนะคะ รสชาติดีนะคะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับพันธุ์แฮชอยู่แล้ว ซึ่งขวัญใจ Style ให้พันธุ์แฮชเป็นพันธุ์ การค้าอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นให้ให้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ พันธุ์บูชเจ็ดจริงๆ เป็นพันธุ์ที่ คนไทยชอบ นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ ในการรับประทานอะโวคาโดนะคะ บางคนเนี่ยจะชอบไม่เหมือนกันนะคะอะโวคาโดแต่ละพันธุ์ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเวลารับประทานเข้าไปเนี่ย เนื้อมันจะ มีลักษณะกลิ่นมีกลิ่นมันๆนะคะ เช่นมันแฮสแบบนี้บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะ หรือกินเข้าไปจะมีลักษณะหวานเล็กน้อยนะคะ เช่นพันธุ์ปีเตอร์สัน บางคนชอบบางคนไม่ชอบก็เช่นกันนะคะ พันธุ์ พันธุ์บูเจ็ตก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่บางคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเทสรสชาติเนี่ย แต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ขวัญใจ Style บอกไว้เลยว่า อะโวคาโดเป็นพืชที่มีประโยชน์ ดังนั้นรับประทานพันธุ์อะไร ก็มีประโยชน์นะคะ มีไขมันดีนะคะ แล้วก็ มีวิตามินอ ีนะคะ แล้วก็มีสารต่างๆอีกมากมายนะคะ ดังนั้นกินไปเถอะอะโวคาโดไม่ว่าจะพันธุ์ไหน ยกเว้นอย่างเดียวคือ พันธุ์ที่มันมีรสชาติขม นะคะ มันกินไม่ได้จริงๆนะคะ พวกนี้สารแทนนินสูงก็ไม่แนะนำให้กินนะคะ ขมก็เกิดจากอะไรก็ไปดูที่คลิปทำไมอะโวคาโดถึงขมที่ขวัญใจ Style ทำไว้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพันธุ์บูเจ็ดเป็นยังไง ลักษณะลำต้นของบูเจ็ดนะคะจะแผ่กว้างนะคะ ดังนั้นระยะที่ใช้ปลูกนะคะ ระยะที่ใช้ปลูกเนี่ยต้องค่อนข้างจะห่างหน่อยคือเจ็ด คูณเจ็ดหรือแปดคูณแปดนะคะ เพราะว่าบูเจ็ดค่อนข้างแผ่กว้าง วิธีการนะคะ สังเกตนะคะดกมากๆ วิธีการตัดแต่งกิ่งเราก็จะเรียกการตัดแต่งแบบ Open Center นะคะ Open Center คืออะไร ตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ ช่วงนี้เห็นไหม ตรงกลางให้ โป่งนะคะ ให้โป่ง เดี๋ยวเข้าไปดูที่ตรงกลาง โป่งแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ไม่มีค่อยๆมีโรคค่อยมีแมลงนะคะ พันธุ์บูชเจ็ดนะดกมากๆนะคะ สังเกตเลยเนาะ นะคะ ดกไหมเอ่ยนะคะ ดกเลยนะคะ เอาให้เห็นก่อนนะคะ ว่าดกหรือไม่ดกฝังหลังก็มีนะคะ นี่คือรอบต้นของเขานะคะ ก็คิดสภาพว่าผลผลิตจะได้เยอะไหมนะคะ พันธุ์นี้ก็มีข้อดีเรื่องของความดกนี่แหละ สองข้อดีของเขานะคะ คือดูที่บริเวณใบ นะ ใบของเขาค่อนข้างจะใหญ่กลมๆแบบนี้นะคะ บริเวณใบนะคะ ไม่ค่อยมีโรคสังเกตนะคะ ไม่ค่อยเป็นโรค ดังนั้นมันทนโรคนะคะ นะคะ วิธีการดูใบนะ เดี๋ยวสอนวิธีการดูใบก่อนนะคะ ใบลักษณะใบของบูชเจ็ดนะคะ เป็นใบลักษณะกลมแบบนี้ นะ เดี๋ยวก่อน กลมแบบนี้นะคะ ลักษณะใบไม่หนามากนะ เขาเรียกว่าหนาแบบปานกลางแบบมีเดียมนะคะ เห็นไหม พอเราพับแล้วมันไม่แตกนะคะ สองขอบใบนะคะ เป็นลักษณะ เป็นไง ไม่มีคลื่นนะคะ เป็นแบบเรียบ นะคะ แบบนี้คือบูเจ็ด ลักษณะใบนะคะ นี่เห็นไหม การวางตัวทรงตัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แผ่กว้างออกไปแบบนี้ นะ นะคะ ลักษณะผลนะคะ ลักษณะผล ลักษณะผลของเขาอยู่ที่ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ สามร้อยกรัมถึงห้าร้อยกรัมขึ้นไปนะคะ ดกแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ผิวของเขาสังเกตจะเป็นผิว ที่ค่อนข้างขรุขระ เขาเรียกว่าขรุขระปานกลางนะคะ ผลจะมีลักษณะกลมนะคะ มันจะกลมกว่านี้นะคะ ขวัญใจ Style ถ่ายทำในช่วงเดือนของเดือนสิงหาคมนะคะ ดังนั้นบูธเจ็ดยังไม่แก่นะคะ จะแก่เดือนไหนนะคะ แก่เดือนไหน บูธเจ็ดนะคะ จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ในเดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคม ดังนั้นสิงหาคมเห็นไหมยังเล็กอยู่นะคะ จะต้องโตมากกว่านี้นะคะ สังเกตมันเป็นพวงเลยเห็นไหมนะคะ จะโตมากกว่านี้นะคะ ลักษณะของเขาผลกลม เมล็ดข้างในก็จะกลมด้วยนะคะ ลักษณะสีก็จะสีออกสีเหลืองเข้มนะคะ มีคำถามแน่นอนนะคะว่าจะเก็บเกี่ยว พันธุ์บูชเจ็ดได้ตอนไหนนะคะ ขวัญใจ Style แนะนำว่าเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ถึงจะแก่เต็มที่นะคะ และวิธีการดูว่ามันสุกแก่ยังไงนะคะ สังเกตนะคะ เห็นจุดสีเหลืองๆไหม เนี่ยจุดสีเหลืองๆ จุดสีเหลืองๆเนี่ยจะเริ่มขยายกว้างขึ้น แล้วก็เป็นกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็บริเวณขั้วเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ วิธีการคือถ้าหักแล้วมันหลุดหรือมันร่วงนะคะ ได้ง่ายเนี่ยแสดงว่ามันแก่แล้วนะคะ เทคนิคอีกอันนึงนะคะ ที่จะดูว่ามันแก่นะคะ ก็คือมีลูกอื่นร่วงหล่นนะคะ สังเกตตอนนี้ ไม่มีอันไหนร่วงหล่นเลยนะคะ ถ้ามีลูกร่วงหล่นก็แสดงว่าเฮ้ยมันมันใกล้จะแก่แล้วก็เก็บสักประมาณ ห้าถึงสิบ ลูกไปบ่มนะคะคำว่าไปบ่มก็คือเอาไปเก็บไว้ในตะกร้าแล้วก็ผ้าคลุมไว้นะคะ ถ้ามีความรู้สึกว่า เวลาที่มันสุกคือผ่านไปเจ็ดวันเนี่ย ผลไม่เหี่ยวนะคะ ผลไม่เหี่ยวแล้วก็รสชาติไม่ขมที่สำคัญคือรสชาติไม่ขมนะคะ ก็คือเก็บเกี่ยวได้ทั้งต้นนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็แนะนำพันธุ์บูเจ็ดไปนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ขวัญใจ Style แนะนำให้ปลูกเหมือนกันนะคะ เพราะมันมีข้อดีเน้นย้ำก็คือเรื่องของผลดกนะคะใช่ไหมสี่ สี่ผลเลยทีเดียว แล้วก็รสชาติค่อนข้างดีนะคะ เวลาที่เราไปขายนะคะ เป็นการตลาดเหมือนกันว่าทำไมเวลาที่อะโวคาโดกลายพันธุ์นะคะ หรือพื้นเมืองต่างๆที่ไปขายเนี่ย มัน ควบคุมคุณภาพไม่ได้ ก็เพราะว่าเราไม่เลือกพันธุ์นะคะ ถ้าเราเลือกพันธุ์นะคะ เช่นพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์บูชเจ็ดเนี่ย เราก็บอกได้เลยว่าเป็นพันธุ์บูชเจ็ด ทุกคนก็จะรู้ว่าลักษณะ รสชาติเป็นแบบนี้นะคะ แล้วยิ่งถ้าเราไปติดสติกเกอร์นะคะ ว่าเป็นอะโวคาโดของสวนไหนพันธุ์ไหนนะคะ คนก็ถ้าชอบและติดใจเขาก็จะมาตามพันธุ์นั้นๆนะคะ ส่วนพันธุ์อื่นๆนะคะ ขวัญใจ Style จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะนำเสนอว่ามีพันธุ์ไหนบ้างรวมถึงตอนนี้มีพันธุ์อะไรโด่งดังเข้ามาจากต่างประเทศบ้างนะคะ พันธุ์นี้ก็ นำเข้ามาจากต่างประเทศมาแล้วกว่า สามสิบ ปีนะคะ ก็เป็นพันธุ์เก่าแหละ แต่ว่าเราก็คัดเลือกให้ มานำมาปลูกกันนะคะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามก็ส่งมาใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style แล้วจะนำคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย